สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะ คุณผู้ชมคงสงสัยว่าธัญญามาทำอะไรมืดๆซุ่มๆอยู่นะธัญญาได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนธัญญาว่าวันนี้นะคะ เขาจะมา เจอกับคนที่เขา ออกเดทในอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่เขาพบเจอในออนไลน์ คือเพื่อนคนนี้ของธัญญาเนี่ยขอจอดก่อนเดี๋ยวชาวบ้านเขาดับไฟแป๊บหนึ่งคือเพื่อนของคนนี้ของธัญญาเนี่ยนะคะ เขาหาคู่ทางออนไลน์ แล้วก็ยังอยู่ในช่วงที่เขาหาอยู่ แล้วก็เขาได้ออกเดทกับผู้ชายคนนี้มาประมาณสัก ครั้งที่3ละ อันนี้ครั้งที่4เขาชวนมาบ้าน เพื่อนธัญญาก็บอกว่าให้ธัญญาแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งมาเป็นเพื่อน ทีนี้ธัญญาก็เลยโอเครับคำแล้วก็รับปากเขาแล้วก็ลองมาดูกัน นี่เป็นครั้งแรกที่ธัญญาเข้ามามีส่วน เกี่ยวข้องกับเขาด้วย ช่วยลุ้นดูซิว่า คนผู้ชายคนนี้ที่เขามาออกเดทเนี่ยเป็นคนยังไงดูแล้วผ่านไหมหรือว่าไม่ผ่าน ดูแล้วใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ เพื่อนอีกคนหนึ่งของธัญญามาละ เพราะว่าเรามากันหน่วยกล้าตาย3คนคุณผู้ชมค่ะ แล้วเดี๋ยวธัญญาก็จะอยู่สักแป๊บหนึ่งธัญญาก็จะกลับละดูลาดราวว่ามันเป็นยังไงธัญญาอยากจะรู้เรื่องราวว่ามันเป็นยังไงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเจอกันข้างในบ้านธัญญามาถึงหน้าบ้าน ฮะ เข้าไปก่อนนะคะ มาที่เจ้าสาว คุณผู้ชมขาธัญญาก็อยู่ที่บ้านเพื่อนนะคะ ที่ว่าเขา มาออกเดทกันเนาะธัญญาก็มากับเพื่อนอีกหนึ่งคนก็มาสอดแนมนะคะ คุณผู้ชมไม่ได้มาสอดแนมหรอกมาเป็นเพื่อนมาดูให้เพื่อนว่าหนุ่มคนนี้โอเคไหม
มาสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์
มาสัมภาษณ์แต่ธัญญากับเพื่อนธัญญาเนี่ยแต่งงานแล้วทั้งคู่ค่ะหมดสิทธิ์
จ้ามีสามีแล้วค่ะ
ธัญญาจะบอกว่าเวลาเลือกคู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันสามารถเลือกว่าต้องการผู้ชายอาชีพอะไร อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาชีพก็คือว่าเป็นช่างภาพถ่ายโฆษณานะคะ
เขาเจอกันที่ไหนนะ
เจอที่
match.com อ้าวโฆษณาให้ Match อีกค่ะ
match.com ค่ะคุณผู้ชม ถ้าวันหนึ่งเขาได้แต่งงานกันแล้วเดี๋ยวธัญญาจะดีใจกับเขามากนี่อันนี้ลีนะคะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนสาวรี กับทันสมัยลีกับธัญญาเนี่ยก็คือเขา
ใครเข้ามาก็ต้องคว้าไว้ก่อน <laughs> ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่เป็นที่นิยม
ยัง <laughs> ก่อน ใช่ยังไม่เป็นที่นิยม ตอนนี้ธัญญากำลังจะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวคุณย่าธัญญาไปเล่าคุณผู้ชมฟังต่อว่าเป็นยังไงได้เรื่องยังไงบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะเจอกันอีกนะคะ หลังจากที่เมื่อวานธัญญาได้พาคุณผู้ชมไป ทานข้าวกับธัญญาแต่ก็ไม่ได้เห็นตอนทานข้าวเลยเนาะเพราะว่า ธัญญาไม่ได้ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตอนนั้นมาเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะไม่เหมาะอะค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าทางฝ่ายผู้ชายเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้จักกับธัญญามาก่อนแล้วก็เขาก็อาจจะไม่มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาเราก็ได้แค่คุยเอาประสบการณ์เอาความรู้จากเขาเนี่ยที่เขาพูดคุยกับเราเนี่ยแล้วก็มาเล่าสู่ให้คุณผู้ชมฟัง เมื่อวานนี้ก็ได้ใจความว่าคือเพื่อนธัญญาเนี่ยสองคนนี้เขาเจอกันในเว็บไซต์ ชื่อว่าเว็บไซต์ใหม่เป็นเว็บไซต์ล่าสุด ที่เพิ่งจะมีมานะคะระยะหลังชื่อว่า Bumble dating.com เดี๋ยวธัญญา จะลงไว้ข้างใต้ดีกว่าว่ามันชื่ออะไรแน่นอน เดี๋ยวไปหาให้แน่ชัดก่อน แล้วก็จะต้องเสียค่าใช้จ่าย เว็บไซต์ที่ค่อนข้างจะใช้ได้นะคะ จะต้องเป็นเว็บไซต์ที่เสียค่าใช้จ่ายคุณผู้ชม ของเพื่อนธัญญาเสียจริง ๆ แล้วเขาบอกว่าเดือนละ 9 เหรียญหรือ 3 เดือน เอ้ยไม่ใช่ 3 เดือน 6 เดือน 36 เหรียญนะคะ US ดอลลาร์ ทำการสมัครเสียเงินเสร็จปุ๊บ ลงโปรไฟล์ของเพื่อนของเพื่อนของธัญญา ลงชื่อเสียงเรียงนาม รูปภาพความชอบหน้าที่การงาน ทุกสิ่งทุกอย่างชอบอะไรไม่ชอบอะไรรายละเอียด อย่างนั้นเสร็จปุ๊บ ลงไปทางฝ่ายชายเขาก็จะ say hello มาละ ทักทายมา โดยที่เว็บไซต์นี้เขาบอกว่า ถ้าฝ่ายชายก็จะทักทายมาเยอะมากเลยคุณผู้ชมเขาบอกเยอะจริง ๆ แล้วก็ เป็นหน้าที่การงานดีๆเยอะ แล้วก็ไม่ดีก็เยอะ หลอกนี่ก็เพียบเขาบอกเดี๋ยวคืนนี้จะโทรศัพท์มาเล่าให้ฟัง ว่าไอ้พวกหลอกนี่เป็นยังไง แล้วก็ ฝ่ายชายก็จะ say hello มาทักทายมา ถ้าเขาดูแล้วเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6ชอบเบอร์1 2 3เขาก็โต้ตอบกลับไป ก็ถึงจะคุยกันได้ แต่ถ้าฝ่ายชายทักทายมาฝ่ายหญิง ปิดประตู no ไม่คุยด้วย เขาก็จะคุยกับเราไม่ได้นะคะ เพื่อนธัญญาก็บอกว่าก็เจอกับฝ่ายชายเนี่ยในเว็บไซต์นี้ แล้วก็ศึกเขาบอกว่าเขาก็เลือกดูนะ มันไม่ใช่ว่าคนนี้เขาจะไปคนแรก เขาก็ลองดูมาหลายคนแล้วนะคะคุณผู้ชมคะแต่รู้สึกว่ามัน ไปไม่ได้ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบซะส่วนใหญ่คือมีอะไรที่แบบบางคนก็มาแบบเล่นๆเยอะเพราะว่าในเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะมีประเภทเป็นลักษณะถามเราว่าเราต้องการที่จะเป็นแบบ long term หรือ short term relationship short term relationship ก็คือหมายถึงว่าคบกันระยะสั้นไม่จริงจัง long term นี่ก็คือว่าต้องการที่จะคบกันเป็นเรื่องเป็นราวจริงจัง เพื่อนธัญญาก็เลือกเป็น long term relationship แล้วฝ่ายชายเนี่ยที่เขาเลือก long term relationship เนี่ยมันก็สกรีนไปได้จุดหนึ่งคือว่าเขามองหาคนที่ว่าอยากจะคบจริงๆจังไม่ใช่ว่ามาวันสองวันอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เลิกย้ายหายไปเสร็จปุ๊บฝ่ายชายก็ทักทายมาเขาก็อย่างที่ธัญญาบอกว่า เพื่อนธัญญาก็ได้ทดลองไปทานข้าวนะคะ แต่เขาก็ทำที่ธัญญาบอกนะ ก็คือไปทานกาแฟไปทานข้าว ไปแค่ใกล้ๆก่อน พอเริ่มรู้สึกว่า เริ่มมีความสนใจกันมากขึ้น ทีนี้พอผู้ชายชวนไปที่บ้านทำไงล่ะ เขาก็ไม่รู้จุดประสงค์นะ ชวนไปเนี่ยธัญญาก็พูดตรงๆเลยว่าฝ่ายชายเขาคงคิดอะไร ไป50-50นะ ดีบ้างไม่ดีบ้าง เพื่อนธัญญาก็พูดตรงๆเลยว่า ฉันขออนุญาตพาเพื่อนมาด้วยนะคะ สองคนเพื่อที่ว่า จะมาให้เพื่อนฉันช่วยดูว่าอยู่เป็นยังไง เพราะว่าเขาก็เริ่มที่จะรู้สึกว่าประทับใจฝ่ายชาย แล้วก็รู้สึกว่าจะก้าวไปอีก step หนึ่งละ ฝ่ายชายก็ใจดีค่ะ ฝ่ายชายก็โอเค ได้อยู่พามาก็ได้ คือที่นี่นะกับฝรั่งนะคะคุณผู้ชมขาถ้าคุณผู้ชมคิดจะคบกับฝรั่ง คุณผู้ชมต้องพูดตรงๆ พูดตรงๆไปเลยค่ะเขารับได้ ถ้าเขาบอก yes ก็คือ yes โอเค ถ้าเขาบอกไม่ได้ก็คือไม่ได้ แล้วเขาก็จะไม่มานั่งมาโกรธมาโมโห อย่างเพื่อนธัญญาเนี่ยถามเขาก่อน เพราะว่าไม่ใช่พอไปถึงไปเซอร์ไพรส์ขนเพื่อนไปเป็นขโยง เขาก็จะโกรธ แต่ถามเขาก่อนเลย ถ้าเขาบอกว่าได้เราก็พาไป ถ้าเขาบอกไม่ได้ก็ไม่ต้องพาไป หรือเพื่อนธัญญาจะไม่ต้องไปออกไปทานข้าวข้างนอก ก็แล้วแต่เขาจะตัดสินใจ แต่ทีนี้ฝ่ายชายบอกว่าโอเค you พามาเลย เขาก็เลยทำอาหารชวนไปรับประทานข้าวเย็นเมื่อวานธัญญาก็เลยได้ไปทำความรู้จัก แล้วก็พูดคุย ฝ่ายชายเนี่ยเข้ามาในเว็บไซต์ก็เพื่อต้องการหาแฟนเหมือนกัน เขาก็อยู่ในวัยที่ เกือบจะเกษียณแล้ว ฝ่ายชายไม่มีพันธะอะไร ไม่มีลูก แต่เคยแต่งงานมา ฝ่ายเพื่อนธัญญามีลูก เคยแต่งงานมา มีลูกสอง แต่ลูกโตกันหมดแล้ว ก็เริ่มคิดว่าเวลาแก่ตัวไปเนี่ย ก็ต่างคนจะต่างจะต้องอยู่คนเดียว ต่างคนต่างเข้าเว็บไซต์หาคู่ออนไลน์ เพื่อที่จะต้องการหาคู่ชีวิตเพื่อที่อยู่ด้วยกันในบั้นปลาย มันก็ทำเป็นสาเหตุทำให้เขามาเจอกัน แล้วธัญญาก็ถามว่าแล้วอย่างนี้เขารู้ไหมว่าเราอายุเท่าไหร่ เวลาที่ อยู่ใส่รูปใส่อายุจริง เขาบอกว่า ใส่จริงทุกอย่าง เพราะว่าไม่ต้องการที่จะปิดบังอะไรเลย ฝ่ายชายบอกว่า เขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาไม่ต้องการ ที่จะมันมีผู้ชายประเภทหนึ่งที่ชอบต้องการเด็กๆต้องการสาวๆสวยๆ แต่อีกประเภทหนึ่งเนี่ยคือไม่ชอบไม่ต้องการแบบนั้นแล้ว คืออิ่มตัวแล้วเหมือนกับว่า อยู่ในวัยที่นิ่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ธัญญาก็ถามสัมภาษณ์มาบอกว่าฝ่ายชายก็บอกว่า เขาก็ต้องการเขาก็อายุเยอะแล้ว เขาก็จะเกษียณแล้ว เขาก็อยากจะมองหาคนที่อยู่ในวัยใกล้เคียงกันนะคะ เพื่อที่จะอยู่กับเขาเป็นเพื่อนกันยามแก่เฒ่านะคะ นี่คือสาเหตุที่เขามองหาผู้หญิงทางออนไลน์เหมือนกัน ซึ่งเขาก็บอกว่ามันก็ง่ายแล้วก็สะดวกกับการที่จะต้องไม่รู้จะไปหาตรงไหน คนวัยขนาดนี้ใช่ไหมคะ ก็เข้าออนไลน์นี่แหละ จะได้เหมือนกับรู้background ด้วยว่าผู้หญิงทำงานอะไรเป็นใคร เป็นคนอะไร แต่ส่วนใหญ่นะคุณผู้ชมค่ะ เท่าที่ธัญญาดูมาและคุยมา คนที่เข้าเว็บไซต์ออนไลน์ แล้วก็หาคู่ซึ่งเป็นคนเอเชียเนี่ย จะเคยไปเที่ยวเมืองไทยมาแล้วเป็นส่วนใหญ่ ธัญญาถามนะ ว่าแล้วก็จะมีความชื่นชอบกับลักษณะผู้หญิงทางเอเชีย นะคะ แล้วก็เขาก็จะเน้นมาในออนไลน์ว่าเขาชอบเอเชีย มันก็ทำให้เป็นสาเหตุให้ผู้หญิงเอเชียของเราเนี่ยขายดิบขายดีนะคะ ฝรั่งเขาก็อยากจะมาแต่งงานด้วยด้วยความที่เป็นคนอ่อนหวานสุภาพเป็นแม่บ้านแม่เรือน แล้วก็ได้ยินมาอีก นี่อันนี้ก็เป็นไอเดียใหม่ บางคนนะคุณผู้ชมขาไม่ชอบคนที่อยู่ในกรุงเทพ นะคะ ฝรั่งบอกว่าบางครั้งเนี่ย มีความรู้สึกว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย ไม่ค่อย ใสซื่อบริสุทธิ์ นะคะเหมือนคนที่อยู่ตามต่างจังหวัดเพราะรู้สึกมันมีความเป็นธรรมชาติหัวอ่อนอย่างเงี้ยนะคะมากกว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพมันก็แปลกดีนะคุณผู้ชมก็แล้วแต่ความชอบชอบใครชอบมันนะคะ ทีนี้ก็มาสรุปว่า เมื่อวานนี้ เราก็ไปทานข้าวเรียบร้อยสัมภาษณ์เรียบร้อยดูแล้วธัญญาก็ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนใช้ได้แต่ธัญญาก็ได้เจอเขาแค่ครั้งเดียวนะคะเมื่อวานนี้ส่วนเพื่อนธัญญาจะสานความสัมพันธ์กับเขาต่อไปหรือไม่อันนั้นก็ต้องมาดูเป็นการตอบเป็นตอนต่อไปว่าเขาจะประสบความสำเร็จไหมเขาสามารถจะคบกันไปได้ไหมก็มันอาจจะมีอะไรที่ไปด้วยกันได้หรืออาจจะมีอะไรที่ไปด้วยกันไม่ได้ก็ได้เพราะเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ในระยะแรกๆใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นประสบการณ์ซึ่ง ธัญญามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังที่ธัญญาได้รู้ได้เห็นมาเพื่อนธัญญาก็น่ารักนะ ให้ธัญญาเอามาเผยแพร่บอกต่อแถมบอกธัญญาอีกบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้เลิกงานเสร็จปุ๊บเขาจะโทรศัพท์มาเล่าให้ธัญญาฟังว่าไอ้คู่ออนไลน์ที่มันหลอกลวง หรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเขาบอกมีเยอะมากธัญญาก็จะมาเล่าต่อให้คุณผู้ชมฟังเพื่อนๆผู้หญิงฟังจะได้เป็นความรู้เอาไว้นะคะหรือว่าเอาไว้ใช้นะคะงั้นก็วันนี้ธัญญาก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนดีกว่านะคะแล้วเดี๋ยวธัญญาจะอัดคลิปใหม่อีกยังไม่รู้ว่าคลิปอะไรดีให้คุณผู้ชมแนะนำมาก็ได้ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรนะคะนี้ธัญญาลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่เข้ามาดูธัญญาใหม่
วันนี้
เพิ่งเข้ามาเห็นธัญญานะคะครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ถ้าถูกใจชอบนะคะก็กด Subscribe ให้ธัญญาด้วยนะคะแล้วก็จะได้ติดตามไม่พลาดงั้นวันนี้ธัญญาลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ